ๆพร้อม 24มี2กับ4เปิดไปหน้า 24มี 2กับ 4 ค่ะ
เดี๋ยวพากลับบ้านนะลูกเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
หน้านี้เลยอ่ะเพื่อนๆในห้องดูหน้านี้ตามครูน้ำตาลนะคะดูหน้านี้ ดูบนจอและดูซิในหนังสือตัวเองมีหน้านี้ไหม ในหนังสือตัวเองมีหน้านี้ไหมคะลูก
แม่รักกลับบ้าน
ได้ค่ะเรียนเสร็จแล้วกลับบ้านนะคะลูก
เด็กๆดูบนจอค่ะดูบนจอ ไหนใครเจอไหนใครดูบนจอแล้วยกมือขึ้น
ทำตามคุณครูนะ
นี่ใช่หัวนี้ไหมคะคุณครู
คะ
ใช่หัวนี้ไหมคะ
อันไหนคะ ไม่ใช่ค่ะเล่มสี
สีม่วง
ม่วงค่ะเล่มนี้ค่ะ
เล่มสีม่วง
นี่
เล่มที่2นะคะ
เล่มที่สองอ๋อนี่ได้เห็นแล้วค่ะใช่ไหมนี่ไหม
หน้า 24เป็นหน้า24เปิดที่24นั่นแหละ
หน้า24ยังไม่ถึงค่ะ
ก็เปิดไปดิ
นี่หน้า24นี่ลูก
เออนี่แหละ
ดูบนกระดานค่ะลูกเด็กๆ
นี่
ได้เลย
ดูบนกระดานนะคะ เด็กๆจะเห็นที่ตัวอะไรคะลูกตัวอะไร ตัวใบไม้ บอใบไม้เขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีภาพที่สัมพันธ์กับพยัญชนะ บอใบไม้เด็กๆเห็นรูปอะไรบ้างคะเนี่ยมีรูป
บอใบไม้
กับรูป กับรูปปลาเพราะฉะนั้นข้างหน้าเป็นพยัญชนะบอใบไม้เด็กๆต้องระบายสีอะไรคะลูก
ใบไม้
สีอะไรคะ
ก่อนทำก่อน
เขียว
ต้องระบายสีรูปใบไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆหยิบสีเขียวขึ้นมาเลยค่ะ
ระบายใบไม้
เด็กๆหยิบสีเขียวขึ้นมาเลยนะคะลูก แล้วก็ระบายใบไม้ข้างๆค่ะคุณสอนมีด้วยนะคะ
อ่ะใบไม้
หยิบสีเขียวขึ้นมาแล้วระบายใบไม้
ใบไม้
ตรงนี้เป็นบอใบไม้ใช่ไหมลูก
ใบไม้ระบายใบไม้ ระบายใบไม้
เด็กๆคนไหนระบายผิดแสดงว่าไม่ทำที่คุณครูน้ำตาลบอกแน่ๆเลย
ใบไม้ ใบไม้ แล้วก็เก็บ มันระบายข้างล่างนะ เอาใบไม้
บอใบไม้ดูบนกระดานไหนใครยังไม่ระบาย
ค่ะเก็บสีเลยค่ะระบายข้างล่างต่อ
ไหนใครเสร็จแล้วระบายใบไม้ระบายใบไม้เสร็จแล้วยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
ใครระบายใบไม้เสร็จแล้วยกมือขึ้นลูก
ยกมือขึ้น
ระบายใบไม้
ยกแค่นั้นก็เห็น
เขาส่งข้อหน้าเดียวเหรอ
เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อนให้คุณครูพูดก่อนสิ นี่บออะไรปอปลา ปอปลาเราต้องระบายอะไร
เปิดค่ะ
เราต้องระบายตัวอะไร ในสองบริสีเราต้องระบายอะไร
ตัวเป็นสี
เราต้องระบายอะไร
สบสี
ต้องระบาย พระฤาษี
ใครเสร็จก่อน
สบ
ต้องระบายฤาษี
สี
เดี๋ยว
ปลาสีอะไร ปลาสี
ใครเสร็จแล้วดูบนกระดานค่ะลูก
ดูบนกระดานดูบนกระดาน
ตัวที่สอง
ตัวอะไรตัวที่สอง
ตัวที่สอง
เป็นตัวปออะไร
ตัวอะไรคะลูก
ปอปลา
ปอปลาใช่ไหมคะหนูต้องระบายสี เป็นรูปฤาษีหรือว่ารูปปลาคะ
ระบายรูปอะไร
ต้องระบายรูป
ปลา
ระบายแบบ ระบายเลย
ปลาเพราะฉะนั้นเด็กๆระบายสีปลาที่เด็กๆชอบเลยค่ะ
ระบายสีปลา
ได้ปลาสีอะไร
ปลาสีเหลืองใช่ไหม ปลาคาร์ฟเลยบ้านเราก็สีอะไรลูก
นะคะสี นี้
ระบายสีปลาเลยค่ะลูกเปลี่ยนสีด้วยนะคะ เราระบายสีเขียวไปแล้วเราเปลี่ยนสีเป็น สีปลาเป็นสีอื่นนะคะลูก
อืม
ระบายนะคะระบาย
ปลาสีขาวก็สีขาวก็สีเหลืองใช่ไหมลูก
ระบายปลาหนูไม่เปลี่ยนสีลูกแอนดี้เดี๋ยวทำให้ทำ ระบายสีปลา
ไม่เป็นไรหายแล้ว
ระบายสีปลาลูก
เอ้ยปลาของพ่อแล้วลูก
ระบายสีปลาให้เต็มเด็กๆระบายสีปลาให้เต็มนะคะ
นี่ เนี่ย
ปลาอยู่ตรงนี้ระบายตรงนี้ถูกแล้ว
ระบาย
เรียบร้อย แล้วตรงนี้ก็สี
ตรงนี้ต้องเป็นสีเทา
สีเหลืองนั่นแหละเอาเถอะ
นั่งลงลูกนั่งลง
อืม อืม
นั่งลงยกมือสูง ต้นข้าวหนูเลือก
ต้องข้างล่างอย่างเดียว
หนูเลือกปลาแล้วหนูก็ระบายเลยค่ะลูก
เรียบร้อยเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ระบายอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าตรงนี้ต้องเป็นสี
ในห้องนี้ใครอยู่ไหมคะลูกหันมา
น้ำมีอะไรน้ำสีอะไร
ฟ้า
อืม
เด็กๆหันมาด้านหน้าเลย
อืม
อ่ะเด็กๆหันมาด้านหน้าตัวสุดท้ายตัวอะไรคะเนี่ย ตัวอะไรคะ สบฤสีเราต้องระบายรูปอะไรคะฤาษี
ระเบียสี
ไม่ใช่อะไรนะคะลูก
สีซาสีอะไร
ต้องระบาย
สีซาสีอะไร
ข้างนะคะลูกอ่ะเด็กๆเปลี่ยนสีแล้วก็ระบาย
อืมอืม
ฤาษีเลยค่ะเปลี่ยนสีแล้วก็ระบายฤาษีเลย เปลี่ยนสีแล้วก็ระบายฤาษีเลยค่ะ
ติดคนแก่ก็ต้องเอาสีนี้เนอะเนาะ สบายไป จะได้เสร็จไวๆ เออ
เห็นไหมคะคุณน้ำตาลระบายตรงไหน
เนี่ยคุณครูตาระบายตรงไหนเหมือนกันและสีเดียวก็ครูน้ำตาเลยเห็นไหมน้องมิ้นเห็นไหม อืม อืม ระบายหมดเลยลูกนี่แหละเออข้างล่างก็ระบายหมดเลย
ตรงนี้ต้อง
ดูของคุณครูสิ เออตามใจ
ไหนใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นสูงสูง
อืม ยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้วยกมือขึ้นสูงอ่ะ
เพิ่งเข้ามาค่ะ
ฟัง
อืมอืม สีเทาเนี่ย สีอะไรสีม่วงหรือเปล่า
สุดท้ายต้องอยู่ที่หนูอ่ะ
อืม อืมสีม่วงข้างล่างป่ะใช่ป่ะ อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ คนนี้นี่ สีม่วงมากไม่ไหววะ
ฟังคุณครูเหรอคะ ทำไมไม่ฟังคุณครูคะ
อืม อืม
ยืนอยู่ไหนเนี่ย
คุณครูนานาบอกได้
อืมข้างล่างเนี่ยตรงนี้ก็ทาเนี่ยสีเดียวกันเนี่ย อืม อืมทาจะออกมากรอบ เนี่ยได้อยู่ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วลูก
ต่อไปนะคะเสร็จแล้วเด็กๆใครเสร็จแล้ววางสีลงนะคะแล้วก็เงยหน้าดูบนกระดานนะคะลูก
อืม ดูกระดานแล้ว ดูคุณครูกระดานนี่ดูคุณครูบนกระดาน
ไหนเด็กๆคนไหนเจอหน้านี้แบบคุณครูน้ำตาลแล้วบ้าง
เออเลยครับบอกครูดิ
ใครเจอแล้วบ้างยกมือขึ้นสูงๆไหนดูซิ
อืม
ใครเจอหน้าที่คุณน้ำตาลเกิดแล้วบ้างยกมือสูง
เอียงดิเออเนี่ยครูจะได้เห็นเออยกมือเออแทนครูก็เห็นแล้ว
แต่ว่าหนูยังทำหน้านี้ยังไม่เสร็จ
เออเสร็จแล้วก่อนคุณ ยกมือเขายกมือ
เด็กๆหยิบสีเขียวขึ้นมาหนึ่งสี
อืม
ใครหยิบสีเขียวแล้วก็ยกมือขึ้นสูง
อืม อืม
ๆหรือไม่ก็สีอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบนะคะจะเป็นสีชมพู สี
ไม่ใช่ว่า
ก็ได้ เด็กๆมองบนกระดานค่ะ
มองก็ได้มองก็ได้
มองบนกระดานค่ะ รูปอะไรลูก ชี้อย่าเพิ่งระบายชี้มองก่อนรูปอะไรคะใบไม้ ค่ะเมื่อกี้เราระบายใบไม้กับตัวพยัญชนะอะไรลูก ระบายใบไม้กับพยัญชนะอะไรจำได้หรือเปล่า
ปอปลา
บอใบไม้ใช่ไหมคะ
ปอปลาอะไรเนี่ย
ไหนบอใบไม้คะลูก
บอใบไม้ไม่ใช่ไง
ไม้
เออจะจำมั่วสิลูก
บอใบไม้จะ
ระบายที่เป็นบอใบไม้
บอใบไม้จะหางสั้นนะคะลูกอ่ะเด็กๆดูนะคะ
ดูดิ ระบายดิ เนี่ยเป็น
อ่างคุณน้ำตาลอยากได้สีส้มอ่างคุณน้ำตาลหยิบมาหนึ่งสีหยิบสีที่ตัวเองชอบนะคะลูกแล้วก็ระบายไปที่พยัญชนะบอใบไม้
บอใบไม้
เป็นรูปสัญลักษณ์ใบไม้หนูก็ต้องระบายไปในช่องที่เป็นพยัญชนะบอใบไม้นะคะ
ระบายไปทุกตัวเลยบอใบไม้มีทุกตัว
อันนี้ใช่บอใบไม้ไม่ใช่ไหมคะไม่ใช่เพราะว่าหางยาวเป็นตัวอะไรลูก
เนี่ยคุณครูก็ระบาย
ปอปลา ถูกต้อง ใครมีสีแล้วหยิบสีแล้วระบายเลยค่ะระบายพยัญชนะบอใบไม้ ระบายตามคุ้มตาเลยพยัญชนะบอใบไม้ ระบาย
ไม้หางสั้นนะปอปลาหางยาวปอปลาระบายไม่ได้
เด็กๆดูดีๆนะคะ บอใบไม้บอใบไม้จะหางสั้น
ปลายังไม่ระบายปอปลาเดี๋ยวระบายสีอื่น สี
ระบายเลยค่ะสีอะไรก็ได้ บอใบไม้จะหางสั้น
เอาระบายดูสิดูอะไร ดูอะไร ให้ระบายดูอะไรล่ะ ระบายไปลูก ทำเลขให้เสร็จเดี๋ยวคุณครูเขาจะได้ ติดพร้อมคุณพร้อมเพื่อนๆ
ระบายบอใบไม้เฉพาะดอกไม้ดอกที่มีรูปใบไม้
ใบไม้อยู่ไหนอีกใบไม้ ดูที่หางไหนหางสั้นนะดูสินี่ตัวหางยาวนี่ตัวหางยาวไหม ตัวหางสั้น
นี้เป็นสอฤาษี
แล้วเนี่ย
ปอปลา
ตัวอะไร บออะไรเนี่ยมันเหมือนกันไหมอ่ะ
ห
เหมือนก็เรียกตัวอะไร
ชอบปอปลาก็ บอยไม้
บอใบไม้ก็ทาสีสิลูกก็ดูที่ไหนที่เป็นบอใบไม้ก็ทาให้หมด รู้ไหมคะ
ค่ะ
จำให้แม่น ถ้าบอใบไม้ก็หางสั้นปอปลาก็หางยาวเราก็ดูนู่นก็ได้ รู้ไหมลูกทำให้ดีตั้งใจทำให้ดีเดี๋ยวคุณครูก็จะเสร็จแล้วน่ะของเรายังไม่เสร็จเลย ดูนี่ ให้ดี
เด็กๆคะระบาย
สวย
ดอกไม้ดอกที่มีรูปใบไม้
ดูตัวในตัวสุดท้ายลูก
ระบายบอใบไม้เฉพาะ ดอกไม้ที่มีรูปใบไม้เท่านั้นนะคะ ไม่ระบายดอกอื่นนะคะ
เสร็จแล้ว บอกคุณครูที่เสร็จหรือยัง
หนูเสร็จแล้วค่ะ แล้วปอปลาสองสี
ปลาก็เอาก็ได้เดี๋ยวปลาเราก็เหมือนกัน
พูดดังๆ
เดี๋ยวนี่ปอปลา เดี๋ยวคุณจะพึ่ง ให้คุณครูก่อน คุณครูจะให้ระบายสีไหนยังไม่รู้ว่าระบายตัวไหนมีปอปลาก็บอลสี เราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ ขอบอลสีเดี๋ยวก่อน
สบู
ทีนี้บอนี่ดูคุณดูยายทีนี้ปอปลาไอ้ปอบอใบไม้เหมือนกันหมดเลยธรรมดาบอใบไม้น่าจะทาสีเขียวมันถึงจะเหมือนกับใบไม้ใช่ไหมคะแต่หนูทาสีชมพู ทีนี้ปอปลาปอปลา นี่ปอปลาใช่ไหมคะหางยาวนี่ปอปลาหางยาว แล้วนี่ก็ปอปลาหางยาวนี่ก็ปอปลาหางยาวใช่ไหม ใช่ไหมคะนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่นี่บอลสีเนี่ยบอลสีก็นี่เป็นตัวแบบนี้เขาจะมีเหมือนสระอะขีดมาหน่อยนึงใช่ไหมคะนี่เหมือนสระอะเราใช่ไหมที่เราอ่านสระอะสระอาใช่ไหมนี่เราเขียนนี่ใช่ไหม
ปอปลาหนู
ปอปลา
ปลาพยัญชนะปอปลาตัวไหน
ปอปลาตัวไหนบอกคุณครูที่
ตัวนี้ค่ะ
ระบายพยัญชนะปอปลาหางยาว อ่ะเปลี่ยนสีได้นะคะลูกเปลี่ยนสีได้อ่ะพยัญชนะปอปลามีหางยาว
คุณครูด้วย ใช่ไหมคะ
ตัวที่หนึ่งอ่ะตัวที่สอง ตัวที่สามระบายแค่ ดอกไม้ดอกที่มีรูปปลาเท่านั้นนะคะลูก
วงกลมที่มีรูปปลา
ครูระบายแต่
ขีดมาเป็นปอปลาอย่างเดียว
ปอปลา ปอ
วงกลมที่มีปอปลาไหนปอปลาไหนอีก วงกลมที่มีปอปลา ให้ดีทาจะออกนอกกรอบทีนี้ค่อยๆทา ทาไป ตัวไหนอีกปอปลา แล้วเราก็จะรู้ใช่ไหมว่าปอปอสีเหลือง ปอปลาสีเหลืองบอใบไม้สีชมพู บอใบ
บอกครูแล้วขีดแค่ตรงนี้ให้ ระบายตัวนี้หนึ่งสอง
ระบายปอปลาคุณระบายไหนบ้างลูก
ระบาย
เก่งมาก
เฉพาะปอปลานะปอปลาหางยาวนี่ปอปลาปอปลา ปอปลาหางยาวนะแบบนี้ไงหางยาว เอาไปทำ นี่นะ มันปอปลาหางยาวอยู่นี่หนึ่ง สองสามแล้วก็ที่มีหางยาวเนี่ยหนึ่ง สองสามค่ะ ค่อยๆย้ายออกไปลงตัวอื่นด้วย ย้ายออกตัวอื่นนะ ตอนนี้ ที่ไหนคะ เจ๊ปอปลาตัวผิดตัวไหนให้อยู่ลูก ผิดแล้วหลายตัวเลยนะลูก
อันนี้ไม่ระบาย
พอแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่แล้ว ปอปลาไม่มีหางนี่หางมันจะยาวกว่านี่ปอปลาหนึ่ง
โอเค ใครเสร็จแล้วใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นสูงหู
สีอื่นก็ได้ลูก
สูงสูง
สอนฤาษีจะมีหนวดอยู่
ต่อไป
ตัวที่มีหนวด
รูปสุดท้ายเป็นรูปสบฤษี สบฤษีจะทำไมคะลูก
สอนฤาษีจะมีหนวด
เหมือนปอปลาแต่ว่ามีอะไรคะมีหนวดตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
จะมีหนวดอยู่สอนฤาษีจะมีหนวดที่ใช่ไหม
หนูระบายพยัญชนะสบฤษีคือตัวไหนคะ
สอนฤาษีจะมีหนวดอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวครูเขียนให้ดู
จะมีหนวดอยู่
เด็กๆดูนะคะสบฤษีคือตัวไหนดูบนกระดาน
สอนฤาษีจะมีหนวดหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามดู มันไปถึงไหนล่ะลูกไม่ได้ให้ระบายทุกตัวเลยคุณครูขีดให้แค่สามตัวเองลูกเอ้
อันนี้คือตัวสบ ฤ ษี
ย
นะคะเด็กๆระบา
โอ้ เป็นอะไรตัวใหญ่มันอยู่ไหน
ย ดอกไม้สบฤษีในรูปดอกที่มีรูป
ปอปลา ระบายลูกหนึ่งสองสามเอาระบายสามตัวนี้
สบฤษี
สามตัวนะไหนดูดิ สอนฤาษีมีอะไร มีหนวดใช่ป่ะมีหนวดยาว สอนฤาษีมีหนวดยาวนะ เฉพาะตัวที่มีหนวดนะลูกนะ
เด็กๆระบายสบฤษ
ไหนสอนฤาษีอยู่ไหีน
ตัวไหนคะลูกสบฤษีตัวไหน
ตัวไหนมีหนวดนะลูกไหนเอ๊ที่มีหนวดระบายเลย
คุณครูเขียนให้ดูตัวไหนลูก ตัวไหน
อาตอมทำไมหนูต้องตะโกนนะคะลูก วางลงเลยค่ะ หนูอยู่โรงเรียนนะหนูต้องตะโกนทำไมไม่ใช่ที่บ้านนะคะลูก
ดูนะคะคุณครูน้ำตาลกำลังระบายสบฤษี
สอฤาษีจะมีหนวดหนึ่งสองสาม สอฤาษีมีตัวที่เดียวลูกมีหนวดใช่ปะ นี่หนึ่งสองสาม ได้ระบายตัวที่มีหนวดนะ
สบฤษี
ไหนนี่ตัวหนึ่งระบายค่ะลูก
สบฤษี
สีส้มสีส้มไม่เหมือนกันเลย มีนาสีอยู่ไหน ระบายได้แล้ว แล้วนี่คุณเอาขีดไว้ให้นี่ทำไมหนูไม่ระบายเหรอลูก
อ่ะสวฤาษีตัวไหนคะอยู่บนกระดานตัวไหนคะคุณระบายตัวไหนบ้าง
เดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่เลย ว่า มานี่มีหนวดไหม
อ่ะ ระบายสวฤาษี
มีหนวดเหรอเนี่ย นี่ต้องหนวดแบบนี้ ระบายที่มีหนวดแบบนี้ ตอนนี้สีได้มีหนวดเห็นไหม มาเสร็จแล้วก็มาตัวนี้ใช่ เรื่อยสวยเลย ระบายตัว สี ที่มันมีหนวดเนี่ยต่อสี
ระบายสวฤาษีเฉพาะในดอกไม้ที่มีตัวฤาษีนะลูก
น่ะอีกตัวหนึ่ง
ดอกไม้เฉพาะดอกไม้ดอกนี้เท่านั้น เด็กระบายเฉพาะดอกไม้ดอกนี้เท่านั้นนะลูก ดอกนี้เท่านั้น ตัวนี้ตัวนึงครับ
โอเค ลันตาสอฤาษีตัวไหนมีหนวดจับสิคะลูกนี
สวฤาษีระบายตัวที่มี
่สอฤาษีตัวนี้มีหนวด นี่มีหนวดใช่สอฤาษีไหม ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะมีหนวดอยู่ใช่ไหม
สวฤาษี
ใช่ระบายสีนะ ตัวนี้สอฤาษีตัวไหนตัวนึง ดูในดอกไม้ดอกนี้ สอฤาษีตัวไหนตัวนึงตัวไหนมีหนวด
คะเสร็จแล้วปิดหนังสือค่ะเสร็จแล้วปิดหนังสือ
ตัวไหนมีหนวดตัวไหนจ้าดูดิ นี่เก่งมากโอเค
เด็กๆคะ เด็กๆที่บ้านเสร็จหรือยังคะลูก
แล้วอาพอโล
เด็กๆที่บ้านมีการ ลูกหน้าพอพาน พอพานของใครคะลูก
บ้านบ้าน
เก้า
พอพานเก้าใช่ไหมคะลูก
บ้าน
เรา
ทำตรงทำ
เขียนไปแล้วพอพานในเล่มภาษาไทยเล่มสีเหลืองนะคะ
อืม
หน้านี้เขาให้เขียนตามรอยจุดปะนะคะ ลูกแล้วก็อีกหน้าหนึ่งเขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นพยัญชนะนะคะ ไปหาพานให้ครบนะคะ พอพานมีอันไหนบ้างเด็กๆก็
เป็น
โยงเส้นไป
บ้านเป็นบ้านหนูทำ
ลูก
พอพานมีไหนบ้างพอพาน
เด็กๆเอาไปทำเป็นการบ้าน
ก็โยงไป
ครูน้ำตาลจะทำ
อ่านพอพานอันไหนโยงสิคะ
ไป แล้วนะคะ
โยงสิคะ ครูบาบาทครูก่อน
บ๊ายบาย
อ่ะครูจะ
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกัน
โอ เคครับ
บาทสวัสดีเฉย
ตอนบ่ายสองนะคะในวิชา
อยากสวัสดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะลูก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย